Grow dark, that smile like spring will guide me through, because I'll always turn to you. Every time you say my name, it sounds like summer in the rain. You give me more than words can show. You teach my heart the way to go. So softly now, just speak again, and I'll be yours until the end.
เพลงไม่ได้เพราะหรอกครับ แต่ว่าเป็นด้วยประมาณว่าแบบ หน้าตาผมมันหล่อมาก พอหน้าตามันหล่อมากเนี่ย มันเปิดกับเพลงอะไรปุ๊บอะ พวกคุณก็เลยคิดว่า เพลงมันเพราะไปด้วย อันนะ มันเป็นประมาณนั้นแหละ คือจริงๆเพลงมันเป็นเพลงในที่แบบเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่แบบ หน้าตาหล่อเหลาของผมเนี่ยมันทำให้ดนตรีเนี่ยมันแบบไอ้มันกลับขึ้นมาแบบ หล่อ ครับ ห้าสี่สามสองประชุมงานที่บริษัทกันอยู่ครับครับใช่ครับ พวกเราต้องตั้งใจทำงานนะครับผม ผมดีใจที่ได้อยู่พวกคุณ นี่คือสิ่งที่ดีสิ่งหนึ่ง ผมเชื่อมั่นในตัวพวกคุณ แม่งหล่อชิบหายเลย ปาดไปเถอะ ปาด ปาดไปเถอะจะผมลงจะผมขึ้นนะครับ เฮ้ย นี่คือแบบว่า นักแสดงแบบหล่ออันดับต้นๆประมาณว่าแบบว่า เพิ่งเลิกงานไปโชว์ตัวมาเนี่ยวันนี้ก็ <laughs> ขอบคุณหมวกจาก TikTok มากเลยนะฮะ เอฟ ซี ขออภัยนะฮะที่อ่านชื่อใครได้ไม่ครบบ้าง แต่ก็แบบว่าจะพยายามอ่านให้มันครบทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับผม เอฟ ซี พร้อมไปเจอกันตามงานอีเวนต์ยังฮะ จะมีไปถึงสักห้าสิบคนไหมครับถ้าไปถึงห้าสิบคนผมจะเริ่มออกอีเวนต์แล้วนะครับผม ผมจะไปอีเวนต์นะครับพวกคุณกรี๊ดนะครับผมยกมือซ้ายผม ดีใจที่ได้เห็นพวกคุณครับ แล้วก็ต้องเล่นตัวหน่อยนะครับแบบว่าไม่ไม่ต้องอยู่ถ่ายรูปเยอะนะครับ ขอบคุณ แมวข้างถนนมากเลยนะครับ ดีใจนะครับที่ได้ไปร่วมงานด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ อืมทำอะไรกันไม่หลับไม่นอนครับเนี่ย อืม สวัสดีนะครับ Hi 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 อืม รอทุกสิ่งครับ เจนนี่บอกกูไม่น่าส่งให้มันเลย เช็คชื่อนะครับผม ไม่ทราบว่า ในไลฟ์นี้มีคุณเอ่อ โคตรเท่นี่ขนาดแค่เป็นแบบหน้าตาที่ที่ว่ารับสติกเกอร์ หัวใจ ยังต้องหล่อขนาดนี้เลย นี่เรียกว่าปล่อยเพชฌฆาต นี่ไม่พูดคำหยาบแล้วนะครับผมต้องดีใจกับผมเนี่ยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ คอยเตือนผมนะครับ ผมสัญญาแล้วนะครับว่าผมจะพูดคำหยาบไม่พูดคำหยาบแล้วนะครับผมจะเรียกตัวเองว่า ฉัน และเธอ ฉันดีใจ พวกเธอทำอะไรกันอยู่ สวยจริงๆนะครับพวกเธอหลายคนที่กำลังจะนอนจะหลับจะนอนอยู่แล้วแต่ดันแบบว่า มีการแจ้งเตือนขึ้นมาก็เลยต้องมานั่งดูกันนะครับ ดูกันไปครับผมผมไม่มารบกวนเวลาพวกคุณนานมากหรอกครับผม ผมเข้าใจว่าพวกคุณ เหนื่อยที่ต้องดูผม ครับกำลังจะหลับจะนอนก็ต้อง ลุกขึ้นมาดู บางวันบางคนก็โทรศัพท์ตกใส่ปากบ้างตกใส่จมูกบ้างนี่ผมโทรศัพท์ตกใส่จมูกนะครับเมื่อคืน มัวแต่ดูสาวครับพอดูสาวปุ๊บ ไม่ไหว มันก็ร่วงตกใส่อย่างเงี้ยครับดังป๊อก ทำไมมันหลอกอย่างนี้วะเนี่ย ถามใครได้บ้างวะอยากรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีครับ
<laughs> อ่าฉันชื่อจินนี่เองนะคะอ๋อวันนี้สินค้าที่จะแนะนำคืออาหารสุนัขค่ะอาหารจากอีกครั้งค่ะ ใช่ ใช่
อันนี้คืออะไรครับ
ใช่ อันนี้ค่ะจริงๆอร่อยอร่อยกลิ่นหอมมากเนื้อสัมผัสดีมาก อร่อยจริงๆเลย
คุณชื่อจินนี่ใช่ไหมครับ
อร่อย
อ๋ออร่อย
อร่อยแล้วก็จะมา
คุณเป็นคนสวยที่ตลกนะครับเนี่ย
โอ้โหโอ้ใช่อ่ะคือแล้วก็อันนี้ค่ะ
อะไรครับเนี่ย
อันนี้อันนี้รู้ไหมอันนี้รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ จริงๆโอ้โหหัวจะปวดอันนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะจ้าอันนี้โอ้วันนี้จะมาแนะนำยาดมรุ่นใหม่ที่กำลังฮิตและได้รับความนิยมมากที่สุดในช่วงนี้เลยค่ะอ๋ออันนี้อ๋อยาดมตัวนี้มีกลิ่นหอมมากจร
อืมิ
งๆและให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นมากจร
จริงเหรอครับเนี่ย เย็นสดิชื่นเลยนะครับ
งๆอ๋อ
อืม
ใช่ใช่อ๋อทำจากโอ้ใช่ใช่ใช่อันนี้ค่ะทำจากสมุนไพรเลย
เย็น
ใช้ส่วนผสมที่ดีต่อสุขภาพสามารถใช้อย่างสบายใจได้เลย โอ้ย